โอเคทุกคน คือไม่ไหวละ <laughs> ชักไม่ไหวแล้ว คือเศร้าเว้ย <laughs> เศร้าเว้ย เดี๋ยวนะ ชุดใหม่เหรอ ชุดผู้หญิงนี่ เป็นชุดของผู้ชายมาแล้วเหลือของผู้หญิง วิ่ง ซะแล้ว ไม่เอา แค่นั้นละไม่เอาครับ <laughs> ผมท้อแล้วครับ เดี๋ยวล็อกอินก่อน ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ผมท้อแล้วครับ จี เอ็ม ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ผมยกธงขาวแล้วครับ ยกแล้วจริงๆ อันนี้เรื่องจริง บ่ได้โม้ <laughs> บ่ได้โม้เลยครับ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย พี่ชายสวัสดีครับ จี เอ็ม สายร่า ร่าจริงหรือเปล่า ไม่ไหวเลย ไม่เจอกันนานใช่แล้วครับ คือพี่ไม่มีเงินแบบสมัครเน็ตแพงๆเว้ย พี่ก็เลยไม่ได้สตรีมโคตรนานเลย เพราะว่าการสตรีมเนี่ยมันต้องใช้เน็ตโคตรแรงอะเอาตรงๆคือแบบสมัครทีน้ำตาจะไหลครับ <laughs> คือครั้งครั้งสุดท้ายละ ไม่มีเงินแล้วครับ เพราะมันต้องใช้ในเกมด้วยไงล่ะ คือผมท้อเว้ย โคตรท้อเลย ท้อกับไอ้เสื้อเนี่ย <laughs> ได้ซ้ำไปซ้ำมาไม่ไหวกับเสื้อแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะให้ถาวร จี เอ็ม เสื้อเนี่ย แค่เสื้อตัวเดียวเนี่ย จี เอ็ม เสื้อตัวเดียว จี เอ็ม ครั้งสุดท้าย นี่ไง ไม่ได้เสื้อ สวยพี่สวย สวยโคตรสวยเลย จี เอ็ม สวยโคตรสวยเลย จี เอ็ม ไปละต้องไปเก็บอีก โอ้โห ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ คือผมมี ไอ ดี มันตั้งสาม ไอ ดี ไง ผมต้องมานั่งดัน <laughs> มานั่งมาเก็บ เก็บจนรำคาญเอาตรง
Let's warm up.
โอ้ย พี่สาวโทรมาเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ย มึงยังไม่กลับอีกเหรอวะ โอเคเน็ตกลับมาละ ขอโทษนะเมื่อกี้พี่สาวโทรมา พี่สาวโทรมา พี่มึงแบกผมขึ้นแดงหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอปมันปรับไหมเปล่า พี่บอกแบกผมขึ้นแดงหน่อย <laughs> พี่แบกเองไม่ไหวหรอก <laughs> แบกตัวเองแทบไม่ไหว แบกตัวเองแทบไม่ไหวน้องเอ้ย พี่จะแบกใครไหว มันท้อมากเลยตอนเนี้ย คือแบบ เงินก็ไม่มี หยอกหยอกหยอก <laughs> หยอกหยอก คือตอนนี้ท้อมากเลย เงินก็บ่มีละ โอ้โห ขั้นเราโคตรเยอะเลย เจ็ดสิบห้า <laughs> จบแล้วเราเป็นไก่ไปแล้วตอนนี้ อ่า ผมขึ้นแดงแล้ว อ๋อ โอเค ดี ดีใจด้วยครับน้องเพ่ เดี๋ยว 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 มัน เวลาเล่นมันชอบเป็นแบบเนี้ย <laughs> ชอบปัดมันมาเฉยเลยไอ้ปุ่ม ไอ้ปุ่ม ทุย ไอ้ ไอ้ปุ่มโฮมอ่ะ ชอบปัดมันตลอดเลย แดนชามระบา เรามาเก็บโทเค็นจำไว้ <laughs> เอาเน็ต โอ้โห ไม่ไหวเลย คือเน็ตมันชอบหายอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองไง ประเด็น คือไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ ขออภัยด้วยครับผม แรงก็ต้องเก็บ โทเค็นก็ต้องเก็บ <laughs> อันนี้ไอดีพี่ชายนะ ไม่ใช่ไอดีผม เฮ้ย นายลงทำไมนาย มันลงไปเก็บตาล่าแน่เลย ชื่อผมในเกมชื่อว่าใจเย็นๆดิ อ๋อ โอเค เอาเฮ้ย มีคนลงด้วยวะ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย เราอะไม่ไหวเลย <laughs> ตอนนี้เราจะไหวไหมนี่ หนีเฉยเลยวะเฮ้ย มีคนกำลังวิ่งมา ขอปืนหน่อยครับ นี่มีคนวิ่งไปในบ้านนั้นนะ เฮ้ ไปไหนวะ เฮ้ย มันไม่ไม่วิ่งแล้ววะ หัวไม่หัวเลย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย รีแม็กพอดี หัวไม่หัวเลยอะไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ฝีมือไม่ไหวเลย <laughs> ฝีมือไม่ไหวเลย ปืนชาร์จก็บ่มีเด้อ อย่าเพิ่งชาร์จเด้อ <laughs> ปืนชาร์จก็บ่มีเด้อ อย่าเพิ่งชาร์จเด้อ บ่ไหวนะบ่ไหวนะ คอยสิบ่ไหวเด้อ เขายิงกันรัวๆ เรามานั่งเก็บของชิวๆ มันจะเป็นไรไปวะ <laughs> ไอ้หมอนั่นไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ที่รู้ไปกันละ <laughs> แต่ที่รู้ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเก็บมาเยอะเกินไป โทษทีละกัน โทษทีละกัน เนี่ยเน็ตทูผมไม่ชอบอย่างเงี้ยเน็ตทู เน็ตทูมันชอบปิงอ่ะ ผมไม่ชอบที่เน็ตทูมันปิงบ่อยอ่ะ อันนี้ขนาดเน็ตทูสิบเมก ยังขนาดนี้ โอ้โห เฮ้ย เน็ตทูเอ้ยเน็ตทู เน็ตทูเฮ้ยเน็ตทู ไม่ไหวเลยเน็ตทูอะ โคตรปิง เน็ตทูไม่ไหวเลยเน็ตทูเอ้ย เอ็งต้องไปปรับนิสัยมาใหม่แล้วเน็ตทู จะมาตุยด่าข้าหรือ เจ้านี่สมองต่ำจริงๆเลยนะ <laughs> ข้าเนี่ยเป็นถึงเทพเจ้าเจ้าจะมาตุยดากบ่นี่ แบบนี้บ่ได้เด้อ เฮ้ยไม่ไหวกันเน็ตทูจริงๆเน็ตทูมันทำไมมันชอบปิงอย่างวะ ไม่ไม่เหมือนของ เอ เอส อะ นั่นสิพอดีว่าไปเติมเน็ตผิดครับไปเติม ไม่มาไปเติมเงินเข้าเบอร์ผิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอนปะนี่ มีคนฟาร์มไปแล้ว ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยฝีมือไม่ไหวเลย ฝีมืออ่อนหัด อ่อนโคตรโคตร ไม่ได้อ่อนแค่โคตรโคตรนะอ่อนโคตรโคตรเลยแหละ โคตรมหาโคตรอะเอาตรง ดูดิเน็ตปิงจัดอะ กระสุนแดงก็หาย อย่าไปใกล้ถังแดง <laughs> อย่าไปใกล้ถังแดง โอเคไม่มีใครนะ ไม่มีคนวางนะ ทำไมเน็ตมันปิงจังวะ คือผมท้อละ สตรีมบ่ไหวละดา เมื่อกี้มีคนยิงกันข้างบนอะ แต่เน็ตนะสิ เน็ตไม่ให้เลยวะเฮ้ย ไม่มีคนแล้วเหรอ เดี๋ยว พึ่ง มีคนยิงกันเสร็จนี่วะ คือพวกมึงหายกันหมดละ <laughs> ไม่เหลือใครละ ใช่ไหม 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 มีแต่กล่องศพวะเฮ้ย แป๊บเช็คแป๊บ ก็ไม่ไม่มีส้นตีนนี่หว่า ว้ายครับผมทำไม มาผ่อนรถอะไรแถวนี้วะ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร พิงคงครับ ลูกซองไม่ได้จับนานขอจับบ้าง คงไม่ว่า คงไม่หวั่น ลูกซองเป็นปีแล้วที่ไม่ได้จับ <laughs> พอได้จับลูกซองมาเป็นปีละ นี่มันปิงจังวะของเน็ตทูแม่งโคตรปิงอ่ะเอาตรง อันนี้สิบเมกนะเว้ยเฮ้ย ดูดิ สิบเมกนะเว้ยเฮ้ย มันมีกระสุนอะไร กระสุนแดงเหรอ อันนี้สิบเมกนะเว้ยเฮ้ย ได้โซนไม่น่าตกเลย เฮ้ย เอาเฮ้ย เน็ตปิงเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลย <laughs> ดูดิเน็ต ping อ่ะ เน็ตทูมัน ping จังเลยวะเน็ตทูอ่ะผมไม่เข้าใจเน็ตทู คือมัน ping อ่ะเน็ตทูอ่ะ ดูดิมันชอบ ping แบบเนี้ย ผมไม่ชอบเลยไปเติมเงินผิดซะงั้นอ่ะ ล่องกันเลยทีเดียวจังหวะจังหวะนี้ <laughs> ไปเติมเน็ต เอส ไปเสือกไปเติมเน็ตทู ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย <laughs> อาการไม่ไหวเลย <laughs> อาการไม่ไหวเลย เดี๋ยวไปหมดธรรมดาก่อนได้ใจได้ไม่ตึง เพราะ หมดแรงมันปิงมันปิงอ่ะ โอ้หมดธรรมดาก็ปิงเปล่าวะ เดี๋ยวบอกมันปิงทุกมันปิงทุกโหมดอะ สิบเมกยังสู้ เอ เอส หกเมกไม่ได้เลยโหเน็ตทูเอ้ย ถ้าหมู่บ้านผมไม่ใช่ว่ามีสัญญาณทูแรงกว่านะ สัญญาณทูมัน เยอะกว่าไงเวลามันโทรโทรง่ายเออนั่นแหละ ผมก็เลยไปซื้อซิมทูมาไว้โทร ปัดโธ่สุดท้าย เติมเงินผิด ชีวิตเปลี่ยน มีเล่นมีให้เล่นก็เล่นเล่นไปมันบอก <laughs> มีเล่นให้เล่นก็เล่นไป ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ทำอะไร เออเขาจะไปดูแผนที่กันไอ้หมอนี่ <laughs> ดูแผนที่กันเป็นนอนหมอบข้างบนเฉยเลยว่ะเฮ้ย ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ <sighs> อุตส่าห์สมัครสิบเมกแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แค่เดี๋ยวเล่นตานี้จบผมก็ไปสตรีมแล้วนะครับคือจะไปนอนแล้วล่ะ <laughs> คือมันเหนื่อยอะวันนี้ทำงานเหนื่อยครับผม ก็เลยอยากจะนอนบ้าง ก็เลยพักก็เลยพักไว้หน่อย เน็ตเก้าเก้า <laughs> เน็ตเออเน็ตจ๋าต้องมีหน้าที่ด้วย หน่อย ดีวะเออ <laughs> ดูดีเน็ตปิงอีกละ เนี่ย เวลาโดนคนยิงก็ไม่รู้เรื่องนะสิ มีหนึ่งคนเหรอ มีปืนป่ะแถวนี้ ว่ามีปืนเลย ว่ามีปืนเลย เฮ้ย เฮ้ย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  ว่ามีปืนเลย เอ็ม ห้าร้อย <laughs> จี เอ็ม บอกนี่คือปืนไหมใช่ครับ จี เอ็ม ปืน ท็อปสามเก็บหนึ่งแล้ววะ ท็อปสามเก็บไปแล้วหนึ่งคิวครับผม <laughs> จี เอ็ม บอกลูกซองใช้ปืนไหมใช่ครับ จี เอ็ม กูขอปืนยิงระยะไกลมึงให้ปืนยิงระยะใกล้กูจี เอ็ม ขอบคุณ <laughs> มีคนบอกว่าเฮ้ย ปัดโถ ยิงไม่โดนอีหยังเลย ยิงบ่โดนไผเลย ยิงบ่โดนไผเลย เน็ตมันปิงอะ <laughs> เน็ตทูผมไม่ชอบตรงนี้มันชอบปิงบ่อยอะครับ เฮ้ยไม่เก็บชิปฟ้าปะ กดไม่โดนหน้าจอ <laughs> กดไม่โดนหน้าจอตัวเอง จบแล้ว ว่าเดี๋ยวมันต้องมาฝั่งนี้เว้ย อันนี้เรื่องจริง บริโมบริโมบริโม หรือว่ามันไปแล้ววะ เอาเฮ้ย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 เน็ตเน็ต เจนเจนเจน หมวกสองมีไม่เก็บมาเก็บหมวกหนึ่ง โคตรเก่งโคตรเฟี้ยวมาเผาเผาจริงๆ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ เอาให้ดีเดี๋ยว ปัดโทไปไหนแล้ววะ มันหายตัววะ มันหายไปไหนวะ คอยซิล่าเลยเด้อ ตอนแรกจะลงไปเก็บชิปฟ้าแต่มันไม่หนุกแน่นอน <laughs> มาแล้วจ้ะ ถอยมาละ ผมว่าไม่มีคนอะ <laughs> ดูจากของแล้วน่าจะไม่มีใครเลย เขาน่าจะลงพิงหมดแล้วมั้ง ใช่ปะ พีกันหมดแล้วใช่ไหม ตอบในพ่อหนุ่มน้อยทั้งหลาย ไม่มีใครเลย มีแค่เรา มีแค่เราคนเดียว เฮ้ยไปอยู่ไหนหมดวะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเน็ตเออเน็ต <laughs> ไม่แค่ใครไม่ไหวนะครับเน็ตไม่ไหวนะเน็ต อะไร <laughs> อะไร ไม่เน็ตมันปิงอ่ะ เน็ตทูมันชอบปิงจังวะ ผมไม่เข้าใจ ตั้งแต่ซื้อมาแรกๆแล้ว ปิงแบบนี้บ่อยมาก คือมึงให้ตันแค่นี้ จี เอ็ม มึงให้ตันแค่นี้แต่เน็ตโคตรปิง จี เอ็ม ให้ตันแค่สิบเมกแต่เน็ตโคตรปิง จี เอ็ม คือพวกมันอยู่ที่ไหนกันหมดวะ หมดแล้วอะ เราต้องไปล่าที่ไหนแล้วอะ ทำอะไรอะ เออ โดนยิงแล้วไม่หนี เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดลันลันลัน เออกดอัพเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เราลองอัพเกาะทิ้งแม่งเลย <laughs> ช่างมันเถอะ ปล่อยปล่อยเกาะไป โดรนบอกไม่มีใคร บอกมีไผอยู่แถวนี้เด้อครับผมโดรน <laughs> บอกมีไผ มีแต่อาย ทำไมปวดตา ทำไมปวดตาซ้ายจัง ทำไมพี่ปวดตาซ้ายจังวะ เมื่อกี้หมวกอะไรวะทำไมมันเข้าแค่เก้าสิบเก้า damage อะ damage เข้าน้อยมาก ที่อัพก่อยังอยู่เลยเหรอ อย่าบอกนะ ว่ามีคน <laughs> น่าจะมีเกาะสีกันหมดแล้วล่ะมันก็เลยไม่เก็บเกาะกัน มันก็เลยไม่อัพเกาะ หลอนปะนี่ ไอดีนี้ไม่มีนี่หว่า ไม่เป็นไร มันไม่สกินก็ยิงตายเหมือนกันครับผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อน ลัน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  เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้เจ้าของ บลอนลูนสักก่อน เผื่อมีไอวอล แล้วช่วงการ เรายิงช้าไป เรายิงช้าไป <coughs> ไม่โดนหัวเลย เดี๋ยวนี้ฝีมือล่างหัวเป็นไหนหมดไม่รู้ เอ ดับเบิลยู ไม่โดนเลย บ๊ายบายครับ คือเน็ตมันปิงอ่ะ มันต้องเน็ต เอ เอส อ่ะ <laughs> บ๊ายบาย